ได้ไหม ฮะ อะไรอ่ะ
อืม ลงมัน
แหลก
ยังไม่ได้ไม่ได้นะเรือยังไม่นะ ไม่ได้เรือ ร้อยกว่าคนเหรอ อะไร ร้อยกว่าคนเหรอ
เจ็ดสองสี่หกเจ็ด เจ็ดเจ็ด
เทียละเจ็ดเทียละเจ็ด
บ้านเราว่าจะบินตั้งตรงนี้ตกปล่อยตรงนี้ เห็นไหมลูก
เอ้ยโม่แบบนี้ที่ โม่ได้ทำนะนะ
เจ็ดเจ็ดคน
ไหนยะวะ
ไปลงปลานู่นแล้วนั่นน่ะคนแล้วไปลงปลานู่นนานเนี่ยนู่น ไปลงนู่นแล้วนั่นน่ะลงยศเข้าแล้วมึง เดี๋ยวว่าโกงว่าโกง ในกล้องในกล้อง เราจมน้ำ จมน้ำด้วย ในในคลองนี่เดี๋ยวมาไหนมันที่เทน้ำมัน
อืม
นั่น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  ไม่ลงในน้ำมันน่ะ เซ่เลยนั่น
ได้ไม่ก็เห็น
อย่างซ้ำก่อนอย่างซ้ำก่อน นั่นน่ะ เซ่ละ
เนไม่เห็นไหมเหรอ
มันแซงมาแล้วไหม
เออเลยไหม
เอาตัวท่า
รถรับมือยิงเร่งไหม
แซงมาแล้วไหม
โอ้โหเอาด้วยเลย นี่กูต้องบอกนู่นเร็ว
เออเดี๋ยวมันถกมานี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวมันเร็วมานี่แหละ
ดู
นั่นน่ะ มันถกมานี่
ป่าบางแก้งนะ
มันผ่ามันนี่ มาลงนี่แหละ นั่นน่ะ
บ่าแล้วก็ป่ามันที่รวมกันได้
นี่
อืม
ลงได้ลงได้ลงได้
นั่นหลงเลยนะ คน
น้ำไหม
ไม่น้ำ
ยัง ยังคล่องเลย
ชอบอะไรนะ
เออมันลงมาเนี่ย
เราอย่างเราล้มกันเลย
อย่างคล่อง
ดูดิลิปอ่ะ
อย่างคล่องมันคล่องคนนี้ แต่เช้าร่มแดงนะมันไม่เป็นแท่งวันนี้เป็นแท่งอะไรมันใช่มันไงไหน
นี่ปลามันตรงนี้
โอ้ยมันคนกันนัวมามานัวเดี๋ยวมันถกตรงนี้
มาเลยลูกมาเลยลูก เร็ว อืมควายมาเลย
เดี๋ยวพอไปนู่นถึงมันถกอ่ะกลับ
ยังน้อยยัง
มันถกอ่ะกลับ จ้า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 โอ้ไปเลยโอ้ไปเลยโอ้ไปเลย
เอ้าดู ลงไหนน้ำลงไหนน้ำ ไม่ลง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  อุ้ยเก่งเว้ยเก่งเว้ย โอ้เก่งเว้ยนั่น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  ตักน้ำเลย อ๋อ เก่งเว้ย เอาตรงนี้
คิดไม่ยาที่ร้อยก็เลยไม่แล้วคิดไม่มาดีเลย
อ่าได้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  โอ้ ลงว่าลงว่าลงน้ำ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  ได้ได้ได้ ต้องเลย พอนพอนพอน ไม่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 ชอบเปล่าไม่ล้าวแล้ว
ผลมัดเนาะ
มัน มันมันพอ
นู่นขันนู่นอะไรมันพากลับไปนู่นเดี๋ยวพวกมันดึง
พอว่าพากมาไปนู่นจะทำพุทธดึงมันวิ่งคนที
เออ แต่ขันลูกเพื่อมาลมมันลมลม
ตายว่าชาวลงเป้าคนเดียวแล้ว
เออพอลงป้าบ้างเร็ว
อันไหนเก่งกลับมาแล้ว มันนั่นได้
พอได้ลงคนทั้งน่ะผลมาขันนี้กับผลแล้วเลยไปผลแล้ว
คนแล้วเนี่ยปัดมาตรงนั้นยังไม่ลงที
อย่าพาไปโอ้ขังเข้าเลย
คนเลย
อยู่ไปนู่นไปนู่น นู่นเลยขันบนนู่นทำอะไรน่าเด็ก
นี่พ้นแล้วพ้นแล้วพ้นนี่งานแล้วเนี่ย
พรพรหน้าแล้วเนี่ยอย่าลงน้ำ มันลงน้ำนะมั้ง
ปลาเขาไว้ได้มั้งอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ตอนลงน้ำนะมั้ง
โดเที่ยวโดเมลอยู่กลางเก้าเลยนะ
ดึงกลับมาโอ้ยอย่าไปขังเข้า นั่นน่ะมี
นี่มานิ่มๆดีนะแต่ว่า
ติดมาเนี่ยติดมันไหม
อ่าลงหัวโค้ง
น้อยอ่ะมูมาตรวจสารในน้ำละ นี่ก็พอแล้วแหละดึงกลับไปอีรอบมันได้
คน
พอมดเลยจะไม่ลงน้ำเนาะ
เงียบ
เลี้ยงยันหน่อยยันโน้มมั้ง ยันโน้มเอาไม่ตันช่วยไม่ตันเราไม่กล้า เสียง
คนเร็วหัวโค้ง มีป้ายเบอร์อ่านกันไหมเราต่อเดี๋ยวจบ เออแต่ว่านั่นเมียงวะ
เมื่อเช้าก็น่าจะนั่นเลยอะไรแต่นี่กูทำห้าง ลา
เดี๋ยวว่าจะบุกกันตะโตมันอีผีมั้ง
ลาแล้วเนี่ยไม่ห้างมันดี
เพื่อเขาไล่จริงเพื่อเขาโชว์เดี๋ยวเขาโชว์
ไฟไม่ลงก้อนอ่ะ
ไปดิลงก้อนโดโดโดตัวโดโดตัวโดมา
ลงแล้วนี่
ไม่ลง
ลงน้ำมั้ย
ไม่ลงลงบนหน้า
ไม่ถึงไหม
ขึ้นขึ้นก็ไม่แน่นะนั่นนั่น
ไม่จะไปลงอ่ะ
ขึ้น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 
เฮ้ยลงหนังเลย
ลงช่วยเลยวะ เชี่ยมาลงเป้านักคน
นี่นี่นี่
ขันเลยนะขันเลยใจลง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 
ขันลูกเร็วขันลูกเร็ว
นั่นนั่นทักไอ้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 
พอน
ล็อกไอ้ดิล็อกไอ้
พอนพอนพอน
บอลบอลบอล
พอนนิดเดียว พอนนิดเดียว
บอลนิดเดียว
เดี๋ยวมันจะหมด หมดไปตรงนี้พอนนิดเดียว
ตอนนิดเดียว
เอาลูกไปลงลุ่มก็ดี
นู่นลงลุ่ม
ดูดูดูมาแล้วเลยมาแล้วแล้ว
นี่ ไม่เห็นไหม
มันไปแข่งแจ้ง
แม่รู้ไหมแบบอันนี้ได้ก็เต็ม ได้ไหม
ดูก็ได้รู้พี่ว่า
เดี๋ยวนะแกจะไปถ่ายรูปกัน แม่ได้แม่ไปนั่งบ้านแม่ได้